จะเป็นอย่างไร ถ้าแก้วใช้สูตรเจ๊ล่องหนมังกรบริเกเจน แก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาคำตอบกันแต่ที่ใช้แก้วจะใช้มังกร 16 ตัวเลยนะครับ เอาไปเต็มความจุเลย น้ำยาที่ใช้นะครับ เราจะใช้น้ำยาล่องหน 11 ขวด แล้วก็ถังแคนนะครับ เราขอเป็นบอลลูน 11 ตัว น้ำยาล่องหน 1 ขวด น้ำยาเรียกกลับ 1 ขวดนะครับ แล้วก็ขึ้นจากเราจะเอาเรือเหาะกับศิลาไป เราเจ้าชายนะครับไปกับกระพุนกดกิ้ว เอาควีนครับไปกับลูกธนูยักษ์ หุ่นเชิดผู้เยียวยา เอาปู่ไปกับ2คัมภีร์ แล้วก็เอาเจนะครับสำคัญเลยนะครับว่าเราจะต้องไปกับจิ้งจอกแห่งจิตวิญญาณ หอกติดจรวด แล้วก็รองเท้าบูทไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันหวังว่าวันนี้แก้วจะเก็บ3ดาวบุลเกเจนได้นะครับ ก็กดโจมตีเลย เจอบ้านแรกนะครับก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะครับ เราจะเข้าไปก็นี่เลยนะครับ เราจะเข้าไปเครื่องกวาดอากาศนะครับปรับไปด้านขวาฉะนั้นเราเข้าด้านล่างเข้าไปนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลย แต่การที่เราจะเข้าไปนะครับ อาจจะต้องระวังต่อไฟ เราจะต้องระวังต่อไฟนะครับ ซึ่งแก้วมองว่าเราจะเข้าไปนะครับ บริเวณด้านล่างเข้าไปนะครับ น่าสนใจ เข้าไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ใช้มังกรลงไปด้านซ้ายฉันแก้วปล่อยเจลงไปนะครับ แก้วปล่อยเจลงไป แล้วแก้วก็ใช้น้ำยาล่องหนครับลงไป1ขวดเลย ให้กับเจเลยนะครับ แบบนี้เลย เราจะเข้าไปนะครับล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับ แบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวเปลืองเนาะ เราใช้ไปเลย แก้วล่องหนลงไปเลยนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่ม ไปต่อนะครับ ไปต่อ เราล่องหนลงไปเพิ่มเลย แล้วเจก็จะเข้าไปนะครับ ไปด้านบน เราใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับ แบบนี้เลย แล้วเจก็จะเข้าไปนะครับ เราใช้น้ำยาล่องหนลงไปเพิ่มนะครับ แบบนี้เลย ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเนาะก็ไปต่อนะครับ เราใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม เราล่องหนลงไปเพิ่มเนี่ย ไปมั่วหมดแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าเจ๊จะไปตรงไหน เราใช้ล่องหนลงไปนะครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะครับ เราใช้ล่องหนลงไปนะครับ แก้วขอเอาป้อมนี้ก่อนครับ แล้วก็ใช้อาคมเรียกกลับเลย จากนั้นครับเราใช้ควีน แล้วควีนครับยิงป้อมผู้ไป2ป้อมนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ใช้มังกรครับลงไปด้านซ้ายสัก2ตัวนะครับด้านขวา ลงไปได้นะครับ เราปล่อยลงไป ไปปู ศิลาเจ้าชายนะครับ บ้านอยู่ใกล้นะครับ เราเลย ปล่อยศิลาไปเนาะไม่ได้ใช้ทั้งฝั่งของ อุดหอนั่นเอง แล้วศิลาจะเข้าไปนะครับ เราก็ใช้เจลงไปด้านซ้าย พอคัมภีร์มตาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ท่าไม้ตายเจ้าชาย แล้วก็จะใช้ท่าไม้ตายเจ้าชายจังหวะนี้เลย ก็จะทำให้อาวุธโจมตีช้าลง เราจะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีแทงแค้นออกมานะครับอาจจะเป็นอุปสรรคของเราได้นะครับได้แก่โกเลมน้ำแข็งนั่นเองควีนอยู่ด้านซ้ายนะครับจะเข้าไปแล้วคอยโจมตีนะครับตรงกลางมีมังกร มังกรจะเข้าไปด้วยกันหลายตัวเลยนะครับแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับตอนนี้เราเหลือมังกรประมาณ10ตัวนะครับที่จะเข้าไปนะครับมีปูมีเจ้าชายไปด้วยนะครับควีนก็ยังไม่ตายนะครับสามารถที่จะล้อมรอบได้นะครับและดูเหมือนว่าตาแรกแก้วจะสามารถเก็บ3ดาวได้นะครับเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับกับสูตรนี้ ก็จะขึ้นไปนะครับแล้วก็จะไปด้านขวานะครับแล้วก็ไป ด้านบนกันนะครับแบบนี้แล้วก็สามารถที่จะเก็บทางฝั่งของ3ดาวได้นะครับนี่ก็จะให้ชมกันนะครับกับการใช้ทางฝั่งของเจ๊ล่องหนและมังกรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับวันนี้8ตาเนี่ยแก้วจะเก็บ3ดาวทั้ง8ตาได้เลยหรือไม่นะครับนานทีปีหนแก้วจะได้3ดาวทุกตานะครับก็มาชมกันว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่ตอนนี้เนี่ยแอบเกือบไม่ทันเวลานะครับโชคดีที่เรายังทันนะครับก็เลยได้ไป3ดาว 100% เต็มมาชมมาที่2กันต่อนะครับเจอบ้านนี้นะครับก็เป็นบ้านที่ค่อนข้างยากเลยนะครับเพราะว่า ด้านในนะครับมีอาวุธค่อนข้างหนักเลยนะครับแก้วจะเข้าไป เราดูเครื่องกวาดอากาศนะครับว่าเป่าไปด้านไหนจากภาพนะครับเป่าไปด้านขวากับด้านซ้ายนะครับฉะนั้นเราสามารถที่จะโจมตีโซนใดโซนหนึ่งได้นะครับซึ่งแก้วมองว่าต่อไฟเป่าไปแบบนี้นะครับฉะนั้นเราเข้าทางฝั่งด้านบนลงมาน่าจะดีนะครับแก้วก็คิดว่าน่าจะโอเคนะครับเสียเวลาไปพอสมควรเลย เราใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับแก้วปล่อยล่องหนลงไปให้กับเจ๊เลย แล้วเจ๊ก็จะเข้าไปนะครับแก้วใช้ล่องหนลงไปเพิ่มแก้วใช้ไวหน่อยเนาะเพราะแก้วไม่มั่นใจนะครับว่าเจ๊จะล่องหนได้ดีไหมนะครับกลัวว่าแก้วจะลงพลาดไปและเดี๋ยวเราจะพาได้นั่นเองแก้วก็ใช้ล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะไปด้านซ้ายนะครับเราล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็จะทำการล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย ก็เข้าไปนะครับเราใช้ ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย เจอกับดักโครงกระดูกด้วยนะครับเราใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม ก็จะโจมตีได้นะครับเราไปต่อ เราจะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับล่องหนเพิ่มนะ โอเคเราเข้าไปนะครับเราใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม จิ้งจอกน่าจะตายลงไปนะ เราใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแล้วเหลือคนสุดท้าย จิ้งจอกตายลงไปแล้วนะครับแก้วใช้ล่องหนลงไป โอเคเราลงไปนะครับแก้วใช้อาคมเรียกกลับเลยแล้วกัน แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับเราเข้าด้านล่างเข้าไป แก้วไปควีนครับยิงไปตรงกลางเพื่อโจมตีกับบ้านนะครับบ้านมันมี อาคม แก้วปล่อยเจ๊ลงไปก่อนครับใช้ท่าไม่ตายใช้มังกรไปตัวหนึ่งครับแล้วก็ปล่อยมังกรลงไปปล่อยปูเจ้าชายเราใช้เรือเหาะเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับแบบนี้เลย เจ๊จะเข้าไปนะครับแล้วอยู่ด้านใน เจ้าชายเข้าไปนะครับเราใช้ท่าไม่ตายเจ้าชายได้นะครับก็จะโจมตีนะครับบอลลูนโจมตีบ้านพังลงไปเจ๊เข้าไปด้านในนะครับแล้วก็เราใช้ท่าไม่ตายเจ้าชายเลย ก็จะเข้าไปนะครับเจ๊ตายลงไปส่วนมังกรนะครับกำลังจะเข้าไปด้านในแต่ว่ามีอาคมคุ้มข้างครับค่อนข้างที่จะแสบเลย มังกรเข้าไปนะครับควีนอยู่ด้านขวาเราไหวไหมโอเคเราโดนสุนัขน้ำแข็งครับแช่แข็งเป็นบริเวณกว้างทำให้มังกรครับหยุดแน่นิ่งไป แล้วก็ควีนครับอยู่ด้านขวาจะเข้าไปนะครับเราไปด้านบน โอเคเราไปต่อนะครับเราไม่หยุดยอมแพ้ ปัญหาคือสารวานครับเรายังโจมตีไม่ได้ อาจจะพลาดได้นะครับแล้วก็เราอาจจะไม่ทันเวลานั่นเอง มังกรเข้าไปนะครับไม่มีใครโจมตีด้านในนี่อาจจะเป็นปัญหาของเราได้นะครับเจ้าชายตายลงไปและต่อไฟนะครับยิงมาแล้วนะครับโอ้ยอย่าบอกนะว่าตอนนี้แก้วจะพลาด3ดาวนะครับไม่แน่จริงว่า ไม่แน่ใจนะครับว่าจะทำได้ไหม เราเข้าไปนะครับเหลือเวลา20วินะครับต่อไฟยิงมา เราโดนยิงมานะครับแล้วควีน ก็ไม่ไหวนะครับตอนนี้เราได้ไป2ดาว 91% นะครับมาดูกันว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน95ได้หรือเปล่านะครับคิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับก็เลยจบไปที่2ดาว 93% นะครับไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ มาชมตาที่3มาต่อนะครับตอนนี้เราจะพลาดไม่ได้นะครับโดยป้านี้นะครับแก้วจะเข้าไปยังไงดี แก้วมองว่าขึ้นกดอากาศครับปรับไปที่ขวาบนกับขวาล่างครับเราจะเข้าไป แก้วจะเข้าไปด้านขวาได้นะครับฉะนั้นแก้วมองว่าถ้าเราพังต่อไฟด้านบนได้นะครับค่อนข้างโอเคเลยฉะนั้นแก้วจะเข้าจากด้านบนลงมานะครับด้านบนอีกแล้วเหรอแก้วด้านบนนี่เสียวทุกทีเลย แก้วปล่อยเจลงไปนะครับแล้วก็จะใช้น้ำยาล่องหนครับลงไปแบบนี้เลย ก็ใช้ไปนะครับแล้วก็จะล่องหนลงไป ให้กับเจนะครับเราใช้ล่องหนลงไปได้นะครับเดี๋ยวแก้วจะใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย โอเคเราไปเพิ่มนะครับแล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับเพื่อความชัวร์ เราไปต่อนะครับเราไปต่อเราล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะไปด้านซ้ายนะครับเราใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม เราไปต่อนะครับเราไปต่อเราได้ตับไฟไหมขอได้ตับไฟนะครับจะดีมากๆเลย เราไปด้านล่างต่อนะครับเราใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็จะโจมตีนะครับเราเข้าไป แก้วใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะไปที่บ้านกันนะครับเราใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม โอ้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 ได้น้ำยาคุ้มข้างมานะครับล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็จะได้บ้านครับเราล่องหนลงไปเพิ่ม แต่ว่าจิ้งจอกเนี่ยตายลงไปแล้วนะครับเราได้บ้านไหมล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแก้วได้บ้านมาโคตรบ้าเลย โอเคเราใช้คมด้วยกลับเลย แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับเราใช้เจลงไปด้านขวา เอาด้านขวาได้นะครับฉะนั้นเราใช้มังกรลงไปด้านซ้าย เราเอามังกรไปตรงนี้ก่อนนะครับแบบนี้เลย แล้วแก้วคิดว่าแก้วปล่อยเจลงไปด้านบนใช้ท่าไม่ตายนะครับใช้มังกรลงไป1ตัวและด้านซ้ายนะครับเราใช้มังกรลงไป เราเปลี่ยนเรือเหาะเป็นศิลานะครับปล่อยลงไปด้านขวา ปล่อยเจ้าชายควีนแก้วยิงป้อมพูไป บริเวณตรงนี้นะครับเข้าไป แบบนี้เลยโอ้ยิงมั่วหมดแล้วนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นลืมปล่อยปูลงไปนะครับใช้ skill คัมภีร์มตะตอนนี้แก้วทำได้ทุเรศมากเลยนะครับไม่สวยเลย มาดูกันว่าจะพลาดไหมจากการที่ตีไม่ดีนั่นเอง เจ๊ยังไปต่อนะครับเจ๊นี่โหดจริงนะเดอะแบกของงานเลย เราไปต่อนะครับเราถ้าไม่ตายเจ้าชาย แล้วก็จะไปด้านในนะครับเจ๊ตายลงไปนะครับส่วนมังกรที่เราปล่อยไป1ตัวนะครับก็เก็บด้านบนมาแล้วก็จะลงไปกันนะครับมังกรเหลือหลายตัวเลยตอนนี้เนี่ยแก้วตีพลาดเยอะมากๆเลยนะครับค่อนข้างที่จะกดดันเลยนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าแก้วจะได้3ดาวไหมนะครับปัญหาคือเวลาอาจจะไม่ทันนะครับเพราะว่าเราเหลือเพียงแค่40วินาทีนะครับมังกรเข้าไปนะครับแล้วจะลงไปด้านล่างก็จะไปด้านขวานะครับแล้วไปด้านบนเจ้าชายนะครับไปที่ ซามุนะแล้วนะครับก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับแก้คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ทรงพลังมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าไม้ที่เหลือแก้วจะได้3ดาวหรือไม่ มาชมตาที่4ต่อนะครับโดยแก้วจะ ตีบ้านนี้ชมกันนะครับก็ บ้านนี้นะครับเครื่อง กวาดอากาศนะครับเป่าไปด้านบนตับไฟไปเป่าด้านบนนะครับฉะนั้นเราเข้าด้านล่างค่อนข้างโอเคเลย ฉะนั้นเราจะตัดทางกันก่อนครับโดยแก้วจะตัดทางครับโดยใช้ ทางฝั่งของ แก้วมองว่าเราใช้เจนะครับลงไปด้านซ้ายค่อนข้างดีเลย เพราะว่าเจนะครับจะได้ตัดทางได้ ใช้เจลงไปนะครับแล้วก็จะใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะ ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย เราล่องหนลงไปเพิ่มนะครับที่ X-Bow นะครับจากนั้นเจจะไปด้านล่างนะครับแล้วล่องหนลงไปก่อน แล้วก็จะไปด้านขวาใช่ไหมใช่นะครับเราใช้ล่องหนลงไป แล้วก็จะล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย ไหวไหมโอ้ยจิ้งจอกจะตายลงไปนะครับเราอาจจะได้บ้านนะ เราใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับ1 2 3 4นับมั่วหมดแล้วนะครับเราจะเข้าไป เราใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย ก็จะโจมตีได้นะครับแก้วใช้ อาคมเรียกกลับมาเลย แล้วก็เราจะเข้ากันนะครับเราใช้ควีน ยิงป้อมพุไม่ได้นะครับฉะนั้นแก้วปล่อยควีนไปด้านข้างนะครับและใช้ มังกรลงไปนะครับแก้วปล่อยมังกรลงไป เหลือไว้ตัวหนึ่งนะครับปล่อยศิลา เจ้าชายนะครับแล้วก็ปูลงไป เราปล่อยเจ๊ไปด้านขวานะครับใช้ท่าไม้ตายใช้มังกรลงไป แล้วก็เราจะไปด้านบนกันนะครับก็จะเข้าไป แกให้ดูเจด้วยนะครับเจจะเข้าไปโจมตีป้อมพูได้นะครับถือว่าดีเลยแล้วก็จะได้ทางฝั่งของ สารวานะครับด้านใน ปูไปด้านขวานะครับส่วนมังกรนะครับตรงกลางเลือดจะหมดแล้วนะครับแต่เราต้องการให้ปูเข้าไปปูไม่เข้าไปนะครับแก้วเลยไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายสักทีเลย ก็ยังไหวอยู่นะครับยังไปต่อได้ ฉะนั้นเราจะเข้าไปนะครับเราใช้ skill คำพิมตะได้นะครับแต่คิดว่า ไหวไหม แก้วจะรออีกนิดนึงละกันและใช้เลยละกันเนาะก็ใช้จังหวะนี้เลยนะครับก็เข้าไป เจ้าชายก็จะใช้ท่าไม้ตายนะครับแบบนี้เลย แล้วเราก็จะโจมตีด้านในนะครับเหลือเป็นซิงโกซ่านะครับที่ไม่เยอะมากนะครับเป็นสมณะเป็นหอคอยแก๊งพลูนะครับที่เราจะเข้าไป แล้วควีนนะครับก็ยังคงไหวอยู่นะครับควีนเราใช้ท่าไม้ตายได้นะครับก็จะใช้ท่าไม้ตายไปนะครับแบบนี้เลย เหมือนจะคุ้มนะควีนก็ใช้ท่าไม้ตายไม่คุ้มเลยแล้วเข้าไปนะครับปัญหาคือเวลานะครับเวลาอาจจะไม่พอนะครับแต่แค่คิดว่าพอนะเพราะเรามีมังกรหลายตัวเลยนะครับเราขาดอีก 6% นะครับกับเวลา 18 วิ 19 วินะแล้วก็เข้าไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับเราได้3ดาวมา3ตาพลาดไป1ตานะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าอีก4ไม้ที่เหลือจะได้3ดาวหรือไม่ มาชมตาที่5กันต่อนะครับก็ จะบ้างนี้นะครับเราจะเข้าไปไงดีนะครับตรงกลางค่อนข้างที่จะ toxic มากๆเลยนะครับฉะนั้นเราจะยิง queen ลงไปได้นะครับก็ค่อยว่ากันนะครับว่าจะเข้ายังไงนะครับเครื่องกดอากาศเป่าเข้าหากันต่อไฟเป่าเข้าหากันนะครับฉะนั้นเราจะเข้าไป แกมองว่าเราเข้าไปนะครับเราเข้าไปด้านล่างเข้าไปได้ โอเคฉันแก้วจะใช้เจนครับลงไปด้านล่างเข้าไปนะครับเพื่อที่จะทำการโจมตีก่อนเลยนะครับเราใช้ล่องหนลงไป แล้วก็จะเก็บล่องหนไว้ก่อนเนาะเราจะเข้าไปนะครับแก้วก็จะดีเลย์นิดนึง โอเคเราเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ล่องหนลงไป แล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แก้วปล่อยล่องหนลงไปเพิ่มได้นะครับด้านขวา เพื่อที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่ม แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะ ล่องหนลงไปเพิ่มโอ้ยตรงนี้กับดักเพียบเลยนะครับ เจเด้งเลยนะครับเราเข้าไปเราใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม โอเคจิ้งจอกตายลงไปนะครับเราต้องระวังนิดนึงแต่มีล่องหนอยู่นะครับที่ใช้ได้ เราใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ล่องหนลงไปนะครับด้านบน เราไปต่อนะครับเราไปต่อเราล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้ แล้วก็จะได้ป้อมพูด้านบนไหม บัวน่าจะได้นะครับเราได้ล่องหนลงไป แล้วก็ใช้อาคมเรียกกลับมาเลย แล้วก็เราเข้าไปนะครับเราใช้ควีน ลงไปด้านซ้ายนะครับใช้ท่าไม่ตาย เราใช้เรือเหาะเนาะ เราปล่อยมังกรลงไปนะครับแบบนี้ แก้วเหลือมังกรไว้ตัวหนึ่งนะครับปล่อยปู เจ้าชายแก้วปล่อยเจไปด้านข้างใช้ท่าไม่ตายใช้มังกรไปกับเจแล้วใช้เรือเหาะเข้าไป ใช้ skill คัมภีร์มตะเลย เรือเหาะจะเข้าไปนะครับเราจะพุ่งไปที่บ้านกัน เจ้าชายยังอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไปหมดแล้วนะครับค่อนข้างที่จะอิรุงตุงนางไปหมดเลยนะครับเราเข้าไปที่บ้านครับบอลลูนแตกออกมาก่อนครับก่อนถึงบ้าน และสารวาพังลงไปนะครับมังกรจะเข้าไปเราใช้ท่าไม้ตายเจ้าชายเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้อาวุธนะครับโจมตีได้ช้าลง มังกรเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีนะครับโอ้ยงงไปหมดแล้วนะครับอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันแก้วก็เล่นสแปมแบบมันเลยนะครับควีนไปด้านซ้ายนะครับยังมีนางฟ้าอยู่นะครับแล้วก็มังกรโดนลูกโป่งสีดำไปด้านขวานะครับมังกรเลือดลดลงเหลือน้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไปต่อได้นะครับอาวุธที่เหลืออยู่ก็เป็นเพียงป้อมธนูกับป้อมพ่อมดครับและเราสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเวลาที่ทำ3ดาวได้นะครับมันก็จะแอ๊กแอ๊กหน่อยนะครับแต่เวลาที่ตีพลาดก็จะเงียบๆหน่อยเนาะคุณชมบอกว่า <laughs> อย่าดูแก้วเงียบ <laughs> เฮ้ยไม่มีทางไม่มีทางอย่าแช่งกันอย่าแช่งกัน โอเคเราลงไปนะครับปัญหาคือเวลานะครับเราอาจจะไม่ทันเวลาได้นะครับตอนนี้แก้วได้มา2ดาว 98% นะครับแล้วก็เหลือสิ่งก่อสร้างสุดท้ายนะครับเราก็สามารถที่จะคว้า3ดาวได้นั่นเอง มาชมตาที่6กันต่อนะครับก็ ไปต่อยาวๆเลยนะครับและหลักเลยเนี่ยแก้วดูนะแก้วจะดูเครื่องกวาดอากาศครับว่ามันเป่าไปด้านไหนเพื่อที่จะดูว่าเราจะใช้มังกรลงไปตรงไหนได้บ้างนะครับถ้ามันเป่าเข้าหากันนะครับแก้วมักจะตัดทางอีกฝั่งหนึ่งด้วยเจนั่นเองและต่อไฟนะครับเป่าไปแบบนี้เราก็จะเข้าด้านบนลงมานะครับลงไปด้านล่าง ฉะนั้นสิ่งที่เราจะเข้านะครับคือเราเข้าด้านซ้ายนะครับไปกำจัดเครื่องกวาดอากาศนี้กัน ก็นี่คือแผนของแก้วนะครับมันก็จะอ่านได้ไม่ยากเนาะเราปล่อยเจ๊เข้าไปนะครับเจ๊ไปด้านขวา แก้วใช้ล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะโจมตีนะครับจากนั้นเจ๊ลงไปด้านล่างที่ปูนะครับเราใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม เราใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย เจ๊ไปด้านขวานะครับแล้วก็จะไปที่ เครื่องกวาดอากาศไหม ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลยอุ้ยโดนยิงมานะครับยังเจ็บเลย ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้ เราใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับเรายังไม่ได้เครื่องกวาดอากาศเลยเนี่ย เอาใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่ม โอเคเราจะเข้าไปนะครับเราล่องหนลงไปเพิ่ม เราไปถึงบ้านนะครับได้บ้านเฉย ได้บ้านเฉยเลยนะครับเราใช้ล่องหนลงไป แล้วก็เจ๊จะไปด้านซ้ายไหมก็ต้องการที่จะไปที่เครื่องกวาดอากาศนะครับแต่มันจะไปด้านขวาใช้เรารีบกลับเลย แล้วก็เข้าไปนะครับแบบนี้ แล้วเข้าด้านขวานะครับเพราะว่าต่อไฟไปด้านซ้ายนะครับฉะนั้นเราจะใช้ เจ๊ไปด้านขวานะครับแล้วก็ควีน เราปล่อยลงไป ด้านขวาเหมือนกันนะครับใช้มังกรลงไป แบบนี้เลยนะครับเราเหลือไว้1ตัวเอาแค่ปล่อยมาหมดเลยเหรอ เราปล่อยปูเจ้าชาย ถ้าบ้านพังลงไปแล้วนะครับให้ใช้ศิลาแล้วเราปล่อยเจนะครับลงไป แก้วปล่อยเจไปด้านซ้ายแล้วกันเราใช้ท่าไม่ตายเลยนะครับแล้วก็เราจะเข้าไปนะครับทางฝั่งของมังกรจะเข้าไปแก้วรอให้มังกรเข้ารวมกลุ่มกันก่อนนะครับเพื่อที่จะใช้ท่าไม่ตายของปูนั่นเอง โอเคเรามารวมกลุ่มกันแล้วนะครับแล้วก็จะเข้าไปอีกนิดนึง ขออีกนิดหน่อย อีกนิดเดียวนะครับเราจะเข้าไปแก้วใช้คัมภีร์มตะเลยนะครับเพราะว่ามังกรจะตายลงไปนั่นเองการตัดสินใจใช้น้ำยาเข้าท่าไม่ตายปูเนี่ยต้องไวนะครับแล้วก็ต้องดูนะครับว่าเราจะใช้อะไรได้คุ้ม ไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราช้านะครับเราอาจจะไม่ทันเวลาได้ รวมถึงท่าไม่ตายของเจ้าชายนะครับก็ต้องตัดสินใจไวนะครับถ้าช้าไป เจ้าชายอาจจะเปลี่ยนองศาไปนะครับและจังหวะที่เราใช้มันอาจจะไม่คุ้มแล้วนั่นเอง ก็จะเข้าไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เจ้าชายไปด้านขวานะครับมังกรเข้าไปด้านใน เราจะเข้าไปนะครับสารวานเนี่ยค่อนข้างแสบเลยนะครับไม่รู้ว่ามังกรของแก้วจะรอดไหม แล้วเจ้าชายเข้าไปนะครับเจ๊อควีนครับอยู่ด้านไหน 40 วิสุดท้ายนะครับแก้วว่าเราอาจจะไม่ทันเวลาได้นะครับเราอาจจะไม่ทันเวลาได้ก็ใช้ควีนยิงถ้าไม่ตายไปเลยนะครับเพื่อยิงเสาลาวานะครับเป็นอะไรที่อุบาทมากๆเลยนะกับการเล่น แล้วควีนจะเข้าไปนะครับโชคดีที่ต่อไฟนะครับมันเป่าไปด้านซ้ายนะครับนี่แหละครับแก้วถึงบอกว่าอย่าเข้าไปหาต่อไฟนะครับมันเป็นอาวุธที่โหดนะอย่าเข้าไปเผชิญหน้ามันนะครับถ้าอ้อมได้เลี่ยงได้ให้เลี่ยงให้หลบนะครับเพื่อที่จะ ไปต่อนั่นเองมังกรลงมานะครับเราก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้อีกแล้วนั่นเอง มาชมตาที่7กันต่อนะครับเราเจอบ้านนี้นะครับก็มาดูกันนะครับว่าคุณผู้ชมคิดเหมือนแก้วไหมว่าเข้ายังไงนะครับขึ้นกวาดอากาศภาวะด้านขวานะครับถ้าเราเข้าด้วยมังกรด้านขวาได้นะครับด้านล่าง เราจะเข้าไปนะครับก็เราจะโจมตีด้วย เจนะครับลงไปแก้วหาโซนที่มีป้อมเยอะๆหน่อยนะครับแก้วว่าเราเข้าไปที่บ้านก็ได้นะ เอาเป็นว่าแก้วเข้าด้านบนนะครับเพื่อที่จะไปที่บ้านเนาะ มาดูกันว่าแก้วจะไปได้ไหมนะครับแก้วปล่อยเจลงไปก่อน แล้วใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย ก็จะโจมตีเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาล่องหนลงไปเพิ่ม ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย เจก็จะล่องหนลงไปนะครับแล้วก็จะใช้ น้ำยาล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้โอ้ยโดนยิงมา เจ็บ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  ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่ม แก้วว่าต้องระวังนิดนึงเนาะ พอแก้วเล่นเสี่ยวไปนะครับแก้วว่า เราใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย เจ๊ของเรากลายเป็นยิงถ้าไม่ตายแล้วนะครับก็ใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย เอาเป็นว่าแก้วเลี้ยตุ้มเปเลยตอนนี้อาจจะพลาดได้นะ เราใช้น้ำยาล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้ แล้วก็ใช้ อาคมด้วยกลับเลย อาจจะเข้ากันนะครับก็เข้าด้วยควีนด้านล่างนะครับแก้วใช้ควีน ยิงลูกธนูไปนะครับแล้วก็ใช้ มังกรนะครับลงไปด้านขวา แก้วเดือไว้ หนึ่งตัวนะครับปล่อยเจลงไปเจไม่ปล่อยลงไปแล้วกันนะ เราใช้ปูเรือเหาะเจ้าชาย และใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับแก้วปล่อยมังกรไปด้านซ้ายปล่อยเจลงไป แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับโจมตีกับบ้านบอลลูนพังบ้านได้ไหม พังได้ไหม ได้นะจ๊ะ โอเคเจ้าชายไปต่อนะครับเราสามารถที่จะ ใช้ถ้าไม่ตายเจ้าชายได้นะครับใช้เลย ก็แบบนี้เลยนะครับแก้วเสียวเหลือเกินกลัวว่าจะพลาดนะครับไม่แน่ใจว่าจะไหวไหม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตอนท้ายอาวุธเป็นแบบเป้าหมายเดียวหมดเลยนะครับก็น่าสนใจนะครับว่าจะเป็นยังไงควีนเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีได้มังกรเข้าไปแล้วนะครับเจอสารวาเป้าหมายเดียวด้านล่างนะครับที่จะเข้าไปเรามีมังกรหลายตัวนะครับที่จะสู้ก็จะสู้ไปนะครับสารวาพังลงไปไหมพังลงไปหนึ่งป้อมแล้วได้อีกหนึ่งป้อมพังลงไปมาลุ้นกันว่าแก้วจะได้3ดาวหรือเปล่านะครับกับตานี้ ที่แก้วเล่นแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องระวังให้ดีนะครับเวลาที่ใช้เจ๊ล่องหนอาจจะต้องคอยดูนะครับว่าเราควรที่จะลงน้ำยาล่องหนตรงไหนนะครับส่วนตัวแก้วนะครับไม่ค่อยถนัดที่จะให้เจมาจากด้านบนลงมานะครับแก้วกะจังหวะไม่ค่อยถูกนะครับว่าจะลงน้ำยาตรงไหนนะครับแต่ถ้าเกิดด้านล่างขึ้นไปด้านบนเนี่ยพอโจมตีได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับโอเคเราจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะไปด้านซ้าย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีได้แก้วก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวมาได้นะครับตานี้เป็นตาที่ ยากมากๆเลย มาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่านะครับแก้วจะวางแผนช่ำๆเลยนะครับ บ้านอยู่ตรงกลางนะครับเราอาจจะต้องใช้เรือเหาะเนาะงั้นเลือกเรือเหาะไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็ดูกันนะครับว่าทางฝั่งของ เต่าไฟนะครับเป่าไปด้านขวาเราเข้าด้านล่างเข้าไปได้นะครับแล้วก็ขึ้นกดอากาศเป่ามานะครับแม่เล่นแบบนี้เลยนะครับก็ต้องเลือกฝั่งครับฉะนั้นแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าไปนะครับบริเวณ ด้านบนนะครับได้ไหม เอาเป็นว่าแก้วต้องเข้าแล้วนะครับแก้วเข้าด้านบน ช้าไปเดี๋ยวไม่ทันเวลานะครับแล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้ โอเคเราใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะลงไปด้านล่างกันครับเราใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับด้านซ้าย เราไปที่ปราสาทแคนกันนะครับเราจะเข้าไป แก้วใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแบบนี้ ก็จะเข้าไปนะครับเราใช้น้ำยาล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็จะโจมตีนะครับล่องหนลงไปเพิ่ม โอเค เราจะเข้าไปนะครับเราใช้ น้ำยาล่องหนลงไปเพิ่มได้นะครับแก้วปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปเพิ่ม เราไปด้านบนครับเราล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วเราล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย ก็จะได้โซนด้านบนนะครับเราโจมตีฐานแคนได้นะแก้วขอฐานแคนก่อนนะครับอีกแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียวนะครับเราจะใช้ โอเค เรียกกลับมานะครับแบบนี้เลย แล้วก็เราจะเข้าไปกันนะครับโดยเราเข้าด้านหลังของเต่าไฟไม่ได้นะครับด้านขวาละกัน ยากจริงตานี้ ไอ้บ้าเอ้ย เราใช้ ควีนไปนะครับแล้วก็ใช้มังกรไปสักหนึ่งตัวนะครับเราใช้มังกรไปด้านล่างปล่อยเจ๊ใช้ท่าไม่ตาย แล้วก็ใช้มังกรไปด้านขวานะครับแบบนี้เลย ปล่อยปูเจ้าชาย เรือเหาะนะครับเราต้องใช้นะครับเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับควีน โอเค เราใช้คัมภีร์มตะไปนะครับเกือบไม่ทัน เรือเหาะไปถึงบ้านนะครับบ้านจะพังลงไปหรือเปล่า บ้านจะพังลงไปหรือเปล่านะครับพังลงไปนะครับก็ดีเลย แล้วก็เจ้าชายนะครับแก้วเก็บไว้ก่อนเจ้าชายเก็บไว้ก่อนนะครับก็จะไปด้านใน เราจะให้เจ้าชายนะครับไปที่ด้านซ้าย ด้านซ้ายนะครับเป็นโซนหนักเลยนะครับเพราะว่ามีอาคมคุ้มข้างนั่นเอง เราเข้าไปนะครับมังกรจะเข้าไปนะครับควีนรอดมาได้นะครับยังไม่ตายเธออึดจริงๆจากนั้นเราจะไปต่อนะครับตรงนี้มีระเบิดเมกานะครับก็จะระเบิดตุ้มแล้วก็อาคมคุ้มข้างทำงานนะครับแต่ว่าเราน่าจะได้3ดาวนะครับวันนี้แก้วพลาดแค่ตาเดียวใช่ไหม น่าเสียดายนะครับที่เราไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวทุกตาได้นะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยวันนี้แก้วจะรอเลยแต่โดยรวมนะครับแก้วมองว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่เล่นง่ายนะครับท่านผู้ชมยังไม่เคยเล่นนะครับอาจจะยากหน่อยตรงที่ใช้น้ำยาล่องหนนะครับก็ฝึกได้นะครับลองท้าทายบ้านตัวเองนะครับแล้วก็ไปตี ก็จะช่วยให้ผู้ชมสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ดีเลยนะครับบริกเลเจนแก้วตีไป8ตาได้3ดาวมา7ตานะครับเป็นอะไรที่บ้างมากเลยนะครับแก้วทำแบบนี้ไม่ค่อยได้นะครับเมื่อก่อนแก้วเล่น สูตร นักขว้างหอกครับไม่ค่อย work แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแก้วตีไป8ตานะครับแก้วได้มาทั้งหมด310ถ้วยนะครับก็พลาดตาที่2นะครับได้2ดาว 93% ที่เหลือนะครับได้3ดาวหมดเลยนะครับให้ดูวันก่อนนะครับแก้วตีได้ แค่226ถ้วยนะครับเล่นนักขว้างหอกครับแต่ว่าเราโชคดีที่กันได้นะครับก็เลยกันมาได้นะครับแต่วันนี้แก้วบอกเลยนะครับว่าแก้วน่าจะมาเล่นสูตรนี้ตั้งนานแล้วนะครับยังไงท่านผู้ชมยังไม่เคยเล่นนะครับกับสูตร แก้วให้ดูก่อน ก็จะเป็นสูตรง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเป็นการใช้เจ๊ล่องหนแล้วก็มังกรนะครับก็จะช่วยผู้ชมสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้เป็นอย่างดียังไงก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับไม่ว่าจะเอาไปปล้นก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปวอลก็ดีสูตรนี้เด็ดจริงครับแก้วแนะนำจริงนะพอแก้วเล่นแล้วก็น่าจะใช้ต่อไปนะครับและแก้วแนะนำให้ผู้ชมเข้าไปรับชมแก้วตีวอลด้วยสูตรเจ๊ล่องหนมังกรบอกเลยว่าโหดมากๆกดที่คลิปเข้าไปรับชมได้เลยครับ